นอกเหนือจากรำนะครับ สิ่งที่เราจะให้นะครับ เช่นตรงนี้อืม นั่นจะเป็นต้นผักผงชูรสนะ ที่ได้ปลูกไว้รอบๆบ่อ นะครับ เป็นทั้งอาหารคนแล้วก็เป็นทั้งอาหารปลานะครับ ถือว่าโตเร็วนะครับนี่ขนาดนี้ ก็โยนลงไปปลูกหลายๆต้นนะครับแนะนำให้ปลูกหลายๆต้นเลยเพราะว่า มันจะได้เวียนกันไปนะครับต้นนี้หมดต้นนั้นขึ้นผสมผสานกันไป เขากินเร็วมากเลยนะ แป๊บเดียวโยนลงไปแป๊บเดียว ผมก็จะปลูกแบบวนไปครับ ตอนนี้เขามีลำอยู่นะครับก็เลยอาจจะยังไม่มา ปกติถ้าเกิดว่ายังไม่มีลำปลาเนี่ยขึ้นมาซัดเกือบจะเกลี้ยงแล้ว ก็มาให้อาหารปลายามเช้าๆครับซึ่ง ปลาก็คือปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมเป็นปลากินพืชครับมีปลาดุกด้วย ผสมผสานกันไปส่วนอาหารก็เป็นอาหารที่ มันอยู่ในสวนของเรานั่นแหละนะครับ ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างครับเป็นแบบพึ่งพาใส่ซึ่งกันและกัน เขาจะเรียกว่า zero waste หรือว่า zero waste นะครับแล้วแต่คนจะเรียก อืม โอเคนะอันนี้เป็นผักผงชูรสครับ ก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่รอบๆบ่อนะครับ เริ่มมากินกันละ โอเคครับผมยามเช้าๆให้อาหารปลาครับนอกเหนือจากรำ ที่เกิดจากโรงสีข้าวก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ เป็นอาหารปลาที่ อยู่ขอบบ่อครับ นู่นตอนนี้ ปลาก็ยังกำลังกินรำอยู่นะครับ ยังไม่มากินต้นผักผงชูรสเท่าไหร่แต่เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวเขาก็จะมากินนะครับหลังจากที่รำหมด โอเคนะเป็นอาหารปลายามเช้าๆที่ มีอยู่ในบ่อเลยครับไม่ได้ซื้อ <laughs> ส่วนลำก็จะเป็นช่วงช่วงนี้เกี่ยวข้าวใหม่ๆนะ หอมพอดีเลย โอเคครับผมสวัสดียามเช้าๆนู่นนะครับ โอเคเลยนะ